ได้เนื้อหมูสังๆ สดๆ ใหม่ๆ มาเลยพี่น้องเอ้ย ซอยดีๆ เลยพี่น้องเอ้ย เนื้อหมูเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เนื้อสันอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย สันหมู ที่เอามา เนื้อสังๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอาอันมาซอยดีๆ เป็นชิ้นๆ พี่น้องเอ้ย บาง เดี๋ยวทำหมูน้อยเกือกตมเนื้อครั้งแรก ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นแบบไหน รอชมเด้อครับเด้อ โอ้ ได้ไส้มาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ไส้พร้อม หมูใหม่ๆ สดเลยพี่น้องเอ้ย ได้ไส้อ่อนมาพร้อม มาทำอันหมูน้อยเกือกตมเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ตมมันใช้เลือดเด้อพี่น้องเด้อ บีบมะนาวก่อนเลยพี่น้องเด้อ บีบมะนาวลงไปก่อนเลยพี่น้องเด้อ บีบมะนาวลงไปก่อน เปิด บีบมะนาวลงไปก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเลือดเลยพี่น้องเอ้ย เลือดเฮ็ดขี้ตมเลยพี่น้อง เอาไปเปรี้ยวสักหน่อยพี่น้องเด้อ นี่แซ่บ เออ บีบมะนาวลงไป บักห้าเปียง หกเปียงน่ะพี่น้อง เกลือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือเอา เกลือ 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 เกลือแล้วทีนี้ก็เอาผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ลมแรงพี่น้องเอ้ย ผงนัว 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 โอ้ย โอ้ สามช้อนเลย พอบ่พี่น้อง โอ้ คนเบิ่ง ว้าย ใส่พริกผงพริกป่นพี่น้อง คนดีๆ เลยเด้อพี่น้องที่นี่ เอาคนๆ เลย มาลมแรงกันพี่น้องเลย เอาคนๆ เลยพี่น้องเลย คักคักคักขนาดพี่น้องเลย คนดีๆ ใส่เครื่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่ ใส่อัน มีอันตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ลมแรงคักพี่น้อง ตะไคร้ใส่ไปด้วยครับผม มีพริก มีมะกรูดพี่น้องเอ้ย ใบเลื่อยครับ ยี่หร่าสะระแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อันผักชีหอม หอมหัวใหญ่ ลูกโดดพี่น้อง เอาลงเลยครับผม ลงในขี้ตมเลย คนดีๆ พี่น้องเอ้ย คนขี้ตม โอ้ บัดทีนี้จะได้เอาไปเทใส่อันเนื้อหมูเด้อพี่น้องเด้อทีนี้ โอ้ ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ตมได้แล้วครับ เอาลงหมูเลยพี่น้องเด้อ ลงหมูเลยพี่น้อง โอ้ ข้นคัก บ่มีน้ำเลย ข้นคักพี่น้อง ขี้ตมลงไป คนพี่น้องที่นี่ คนให้เข้ากันเลยพี่น้อง เดี๋ยวยิ่งได้ตักเสิร์ฟพี่น้องเลย คน คนให้มันเข้ากันเลยพี่น้องเลย คนขี้ตมมันเข้าเลยพี่น้องเลย โอ้ ข้นคักพี่น้องเลย ข้นคัก คัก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  เดี๋ยวตักเสิร์ฟพี่น้องเลย หมูน้อยเกือกตมเด้อ โอ้ย หมูน้อยเกือกตมเด้อพี่น้อง <laughs> หมูน้อยเกือกตมเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เมนูอันหมูน้อยเกือกตมเด้อพี่น้องเด้อ มีอันแนวผักอะ สลัดพี่น้อง มะเขือ แตงเด้อพี่น้องเด้อ แตง พี่น้อง ผักชีพี่น้อง หอม หอมพี่น้อง ผักกาดขาว หอม ผักกาดขาวพี่น้องเอ้ย มา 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 กินนะพี่อ้วน แซบๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มีกระเทียมพร้อมพี่น้องเอ้ย แหม บักแซบๆเลยพี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวให้อันเจ้าที่เจ้าทางก่อนเด้อ ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางได้ก่อน เอาใบนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย ยังกำลังหยุด ใบพักกันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทำบักหลายเลย พี่น้องเอ้ย อ้าว เจ้าที่เจ้าทาง มา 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 ลอง คำแรกแหกหมานพี่น้อง อ๋อ คนๆเลยพี่น้องเอ้ย สมลาบคน แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย บักแตงพี่น้องเอ้ย กินอัน ของดิบนี่มันต้องอัน จักอันเบรกพี่น้อง โอ้ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เมนูของพี่อ้วนเด้อ หมูน้อยเกือกตม รสชาติจัดจ้านดีพี่น้องเครื่องถึงเครื่องแน่นๆเลยพี่น้อง ทำบักหลายไปพี่น้องกิน แซบๆเลยพี่น้องเลย ได้อัน ใส่ต้มใส่อ่อนพี่น้องต้มดีๆเครื่องใน เครื่องแน่นเลยพี่น้องเลย เครื่องแน่นมันก็แซ่บ สูตรพี่อ้วนทำเองพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพวกบ่กินดิบพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ อันผู้กินดิบสายจวดมาทางพี่แซ่บๆพี่น้อง <laughs> กินของที่มันต้องอัน เมียนอัน น้ำแก่ข้าวพี่น้องเอ้ยมันกินแซ่บ แซ่บๆเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคัก ใส่จวด อากาศดีพี่น้องฝนตกเพิ่งแล้ว แดดกำลังออกพี่น้อง สี่โมงกว่าเด้อ4 โมงแรง คักขนาด ว่าจะไปเฮ็ดทั้งป่ายางเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ฝนมันแรงโพด โอ้เฮ็ดถ้าเฮ็ดเผื่อผู้เฒ่า บักหลายเรื่องเลย แซ่บๆเลยเครื่อง แน่นๆเลยพี่น้องเอ้ย อีสานตอนล่างกับหมูเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยส่วนหลาย ก้อยหมูร้อยเลือดยังต่างๆนานาพี่น้อง แต่พี่อ้วนเอามาทำมันหมูน้อยเกือกตมมือนี่ ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่าพี่น้อง <laughs> แซ่บคือเก่า เดี๋ยวเฮ็ดถ้วยหลายนี่เอาไว้พี่น้องกินนำเด้อพี่น้องเด้อ เอาแค่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ แซบๆ นำกัน อยากทำนำพี่อ้วนก็ลองเด้อ สูตรนี้บ่หวงดอกพี่น้อง รับรองว่าเยี่ยม ให้ขี้ตมเอาเครื่องอันเนี้ยเลยพี่น้อง อย่างพี่อ้วนเฮ็ดเด้อพี่น้อง อย่างอันพี่อ้วนเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ ใส่ทุกอย่างเด้อ มันจะออกมา โอ้ จัดจ้าน แซ่บ สายจวดนี่ชอบเลยแหละพี่น้องเอ้ย บอกไว้ คุณยังรอกับกินนำพี่น้อง คุณยังถามกินนำก็มองหน้า <laughs> อยากนำ <laughs> อยากนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยากนำ เดี๋ยวเอานิดหน่อย เดี๋ยวค่อยไปลาพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ทำไปความเพลิดเพลินไปแหละพี่น้องเอ้ย เมนูนี่มันบ่เคยมีนะ เพิ่งเคยเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ็ดไป เอาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ มีพริก มีลูกโดดเนี่ยให้มันถึงพี่น้อง มันต้องแซ่บ กินไปเรื่อย แต่พี่อ้วนลาก่อนเด้อ เดี๋ยวต้องจะกินนำพี่นำน้อง ต้องผู้เฒ่านะ สองเฒ่าเด้อพี่น้อง ลาแหละ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ